ได้ ไอ้ตรงกระดูกเนี่ยไม่ต้องเอาไว้หรอก
ยุงกบกัดกู
นี่นะปึ๊บ
มันจะเข้าแล้วนะอุ้ยแม่งนั่ง
นี่นะนะพับมานี่ก่อน
อืม
พับนี่ไป ถ้ามันก็มันยากก่อน
ขอบคุณสำหรับความรู้
นี่นะแล้วก็ตัดนี่ขี่เนี่ยแดงตามนี้ก็เลยก็ได้แล้วตัดหัว
ตกลงเอาไงวะ
นะ
จะเอา
อันนี้เรากัดกะให้แน่
ซิ่วก่อนหรือจะเอาโถก่อน
อืม
แล้วก็เอาเลย
เอาอะไรนะ
นะนี่
จะเอาซิ่วก่อนหรือจะเอาโถก่อนจะได้ทำแป้ง
อืม อีกอันหนึ่ง
นะ นะ
ไม่งั้นจำไม่ได้
สิ ป้าเนี่ยในตู้นั้นเอาออกมาอุ่นดียังไม่ได้เอาออกตู้เลยนั่นน่ะ
ไม่ใช่อะไรนะ
อืม
เวลาถ่ายเวลาอะไรอ่ะ
มันไม่มีเวลาแล้วนะ
เราจะได้ดูเราจะได้ทำเป็นไง ใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้นะ
อ่า
นี่
ป้าคิดว่าเวลามันเยอะเห
เหมือนเราทำกลวย
ใช่
รอเนี่ย
ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยเหมือนเราตัวใช่ไหม
เขาไปแล้วสี่โมงกว่าแล้วนะเออ
อันนั้นน่ะมันไม่สวย
นี่
เอาไว้แจก อันนี้จะไหว้
นะ
ครับ
นี่ปุ๊บเราก็
ทำแล้วไหว้เลย
นะสองอันนี้
อ่า
นี่ปุ๊บ
โทรหายายวูดิ
ตายโทรหาเจ๊บูดิ
แต่มือถือเนี่ยเราเสียใจด้วย เพราะว่าลูกเราได้เอามือถือไป
อืม
เห็นไหมมันกรอบไง
เออ มันกรอบ
ใบตองมันกรอบเขาไม่กรอบป่ะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหม
อ่า
มันร่อนแป้งคอยด้วย
แล้วปุ๊บเราตัดนี่
เพราะว่า
พอไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันมันนั่นยากนี่เอานี่เลยเห็นไหม
ไอ้มันโถอะทำแป๊บเดียว
เออ ไหมก็สวยงาม
ทองชั้นหนึ่ง
เห็นไหมมันก็จะไป
ตามท้องเรื่อง
เห็นป่ะมันก็จะไปเหลี่ยมมานี้
แต่ว่า
อืม
พอเสร็จแล้วก็ต้อง เสร็จแล้วก็ต้องรอให้มันให้ตัวมันถึงจะได้
นะ ถ้ามันไม่เด้งเราใช้ได้ เดี๋ยวเดินไปมันก็จะสลบไง สลบเหมือดอะนะ.